อินเดี๋ยวแกแยกไปทางนู้น
ได้พี่เฮ้ยตามมา ที่เหลือตามมา
เฮ้ยมันมาโน่นแล้วอะ
เร็ว หายทั่วนะ
มาทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะเอาไงดีเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นี่ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอีนกต่อ คนหรือลิงวะเนี่ย
ก็ขึ้นมาสิพูดพูดอยู่ได้
เฮ้ยไหนวะคุณเองบอกว่าบุกรุกเข้ามา
มันวิ่งมาทางเนี้ยมันตามมาติดๆเลย มันไปไหนไม่รู้เร็วจัง เดี๋ยวเจอยิงให้พรุนเลย
ยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอเอ็งตามยังไงวะให้มันคาดไม่ได้ฮะ ไปออกไปตามหามันไปเร็ว
ครับพี่อิน
หยุดทำไมอะ
เงียบ มีคนกำลังมา
เราเราจะทำยังไงดีอะ
มาหลบตรงนี้ก่อนลูก
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่